จ้าอี ไม่มีใครเนาะ ไม่มีอะไรด้วยเผลอๆลุง ไว้ <laughs> กระโดดพลาดนะเฮ้ยเดี๋ยวตั้งหลักก่อนตรงนี้แล้วกันเฮ้ยเจ้า กำแพงล่องหนเว้ยเด้ยอุตส่าห์เตรียมใจที่จะสะดุดหัวมดและลื่นตกลงไปตายเลยนั่น คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยผมมีเป้าหมายที่โคตรจะยิ่งใหญ่เลยนะก็คือการหาเศษกระดาษ <laughs> ตอนเนี้ยกูเจอแล้วจะเอาไปทำเป็นบูปรินท์สร้างบ้านนะครับส่วนไฟฉายเนี่ยเราขาดอยู่ชิ้นเดียวก็คือเศษอิเล็กทรอนิกส์ที่มันเป็นขยะนะแต่ว่านั่นแหละเราเคยเจอแล้วเพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย ช่องเต็มบวกกับยังไม่ค่อยมีประโยชน์ที่ว่าจะใช้งานในช่วงแรกๆก็เลยไม่ได้เก็บมา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องใช้แล้วแหละนะโดยเฉพาะไฟฉายอ่ะบ้านเนี่ยก็จำเป็นก็จริงครับแต่ว่าไฟฉายจำเป็นกว่าไว้เกมเวนี่มืดเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยยืนสยองและบอกให้สิวกิ้วเลยคือมันมืดจนมองแบบมองเลยไม่เห็นเลยนะนอกจากต้องผ่านไปสักพักหนึ่งจนมีแสงจันทร์ส่องลงมาแล้วเธอลองคิดดูถ้าเรายืนอยู่ใจกลางเมืองกลางดงซอมบี้แอบ ใช่ปาร์ตี้เค้กเลย <laughs> ซอมบี้บอก Happy Birthday ลุมแทะแน่นอนกูเป็นก้อนเค้กก้อนใหญ่ให้ซอมบี้แดกแบบอะไรอร่อยเลยแล้วก็ไอ้นี่เก็บมา เจอกระดาษเยอะแล้ว อันนี้มันต้องใช้แค่4แผ่นเอง เรา craft ได้นะนี่ไง craft มาเลยไอ้นี่มันคือบูปินในการสร้างบ้านนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่า มันต้องใช้กระดาษ กี่แผ่นในการสร้างบ้านแบบว่าต่อชิ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เลยคิดว่าเก็บไว้เยอะๆเลยก็ดีกว่า นะโอ้โห <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ยมึงมาเป็นแพ็คเลยเหรอ อันนี้14อันนี้25สล็อตของเรามันเยอะแล้ว25สล็อตเนี่ย โอ้โหตัวกระเป๋าโคตรหนักเลยเว้ย โดยเฉพาะอันเนี้ยอันนี้หนักไป หมวกเกราะ 1.8 เอาไอเนี่ยจำเป็น อันนี้เป็นเกราะ มันก็มีเต็มมันเต็มเก็บไม่ได้แล้ว โอ้ยพระเจ้าช่วย แต่จะทำอย่างนี้กับเราไม่ได้ แล้วเจ้าของมาล่อเราทุกอย่างไม่ได้นะ เฮ้ยแต่กระเป๋านี้ผมว่าผมอยากจะลองใส่ดูด้วยว่ามันสวยหรือเปล่าเดี๋ยวทิ้งก่อนทิ้งก่อน ได้แล้วก็ลองใส่เป๋านี้ดู งอเป๋านี้ผมว่าสวยกว่านะแต่ว่ามันใส่ได้14สล็อตไงแต่เอาเข้าจริงนะเรื่องช่องสล็อตเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นมากหรอกครับเพราะว่าน้ำหนักมันไม่เพิ่ม <laughs> เพราะว่าต่อให้คุณจะสามารถยัดไปได้100ช่องก็ตามเถอะนะแต่ว่ามันก็ใส่ได้แค่56กิโล นี่แน่ซองลักฉันรับไม่ไหวกูแบกมันละกันไอ้นี่ช่างมันเสื้อช่างแม่งไม่เอา นี่แหละ supply ไปอีก ยังเก็บไหวนี่แครกเกอร์โอ้โหเศษเหล็ก เศษเหล็กก็ยังไหวกระทะไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมต้องการอีกชิ้นหนึ่งนะอีกชิ้นเดียวก็คือเศษอิเล็กทรอนิกส์ไง เราจะไปสร้างไฟฉายแล้วฉันจะได้ไม่ต้องเดินมืดๆหลอนๆเสียวตูดอยู่กลางเมืองเนี่ย ไม่ให้มาหน่อยหรอ ไฟฉายอะ75ผมขอแล้วครับพี่ นะพี่อุ๊ยข้างใน เหมือนจะเข้าไปค้นได้ยังไงอย่างนั้นแฮะขอจามหน่อยนะนี่เนี่ย งัดได้เปล่า ไม่รู้งัดได้ไหมนะอีงางางา background <laughs> background ทั้งหลังเลยนะอ๋อเข้าหลังร้าน โอเค <laughs> ดูโง่ขึ้นมาเยอะเอ้ย อะไรอะแอปเปิลโอ้น้ำหนักเต็มขอบคุณครับเฮ้ยน้ำไอ้นี่ผมบอกเลยนะผมยอมทิ้งกล่อง first aid เพื่อเก็บน้ำเลยนะเพราะว่าน้ำหายากมากในเกมนี้เนี่ยนี่ถ้าเกิดเจอก็ต้องเก็บเอาไว้เลยหมวกอ้าวโอ้โหเดี๋ยวนะ น้ำหนักเฮ้ยหมวกผม เอ้าเก็บไม่ได้ งั้นไอ้นี่เปิดปุ๊บนี่ไงได้น้ำมาอีก6น้ำหนักมันเต็มแล้วอะครับไอ้นี่กินเลยแล้วกัน มันลดกายน้ำไปหน่อยนึงเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ ไม้ทิ้งไปเลยไม้เนี่ยจะเก็บไปทำไม เก็บปุ๊บแครกเกอร์เก็บไม่ได้ ชิปอันนี้ทูน่าเก็บได้1กระป๋อง ช่างแม่งแล้วกันเอาเท่าที่เอาได้น่าจะโลภมากแล้วสิผ้า bandage ไม่เอาแล้ว เยอะแล้วเหมือนกัน อันนี้ก็ถ้วยไม่เอา สรุป แม่งนี่แหละครับปัญหามันคือช่องน้ำหนักนี่แหละทำไมมึงเก็บกระเป๋ามามึงไม่เพิ่มช่องน้ำหนักมาด้วยเหมือนหำคุณขยายแต่น้ำคุณรีดได้เท่าเดิมอะอย่างนั้นแหละ ขนาดของคุณไม่ได้ทำให้คุณอืดขึ้นเลย <laughs> เว้ยเด้ยกูก็ช่างเปรียบเทียบนะ โทษครับหื่นกามไปหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะยังมีที่หนึ่งเฮ้ยหมวก ดอกไม่เอา น้ำโอ้โห เจอน้ำ ผ้าแยกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ทิ้งไปครึ่งหนึ่งแล้วกันน้ำต้องเอาครับยังไงก็ต้องเอา ทูน่าอ่ะช่องเหลือช่องเหลือช่องเหลือก็เก็บไปซะหน่อย หมดแล้วยังนี่ไรเนี่ย อันนี้วูดไม่ น่าจะหมดแล้วแล้วก็รีบกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวมืดแล้ว นะไปกลับบ้าน เดี๋ยวในระหว่างกลับบ้านก็เอ้ยต้องพูดว่าพื้นที่สร้างบ้าน <laughs> กูยังไม่มีบ้าน ตอนนี้เนี่ยอะไรอะ ซากรถไว้เฮ้ย ตรงนี้มันแป๊บนึงนะ รู้สึกเหมือนมีอะไรให้คนคือสักนิดนึงละกัน นิดนึง นิดนึงนะ อย่าว่ากันนะโอ้ยถ้วยแมวนิดนึงของนายเนี่ยนายก็จะกลับบ้านช้าอันนี้ syringe heal ไม่จำเป็นนะไอตัว syringe อะแต่เก็บได้ไหมเก็บได้ก็เก็บโอเคเฮ้ยผมพูดจริงนะไอตัวไอ้นั่นน่ะชิ้นส่วนแผงอิเล็กทรอนิกส์ ที่ทำไฟฉายหาโคตรยากเลย โอ้โหเมื่อ part ที่แล้วทำไมกูไม่เก็บหมอ <laughs> คือถ้าผมรู้มันจะหายากขนาดนี้ผมจะเก็บดองไว้ตั้งแต่ part แรกแล้ว อันนี้หายากมาก ยังไม่เจอเลยเนี่ย พระเจ้าของ rare เหรอ โอ้โหแต่ว่ายังดีที่มีขยะอยู่บ้างนะ ขยะเยอะอยู่กระดาษเก็บเศษเหล็กไม่นะอาทิตย์จะตกดินสุดแล้วต้องรีบกลับบ้านสุดๆ <laughs> เดี๋ยวกูวิ่งออกนอกเมืองไม่ได้เกมนี้มันมืดไวซะด้วยไม่ ได้อย่าเพิ่งมืดกูขอเชือกอีกนิดหน่อยกับ duct tape อีกนิดนึง duct tape ไม่ได้แล้วออกแล้วออกแล้ว <laughs> อย่ามืดอย่า นายจะให้ฉันตายเพราะโดนซอมบี้ตบแบบไม่รู้ตัวไม่ได้นะ เอ้ยมืดนี่ไงหิวโลภเป็นไงความโลภกำลังจะฆ่านายฆาตกรรมอย่างเลือดเย็น ต้องรีบวิ่งออก ไม่แน่เดี๋ยวเผลอๆผมอาจจะวิ่งผ่านซอมบี้มาแล้วเดี๋ยวมันตามมาไงแล้วผมบอกแล้วว่ายิงไม่โดนแน่นอนมองไม่เห็น เอ้ยโอเค หวังว่าจะออกพ้นรัศมีซอมบี้มั้ง แล้วคุณรู้อะไรไหมฮะ บ้านชั่วคราวเนี่ย <laughs> ออกจากเมืองได้ก็ทุลักทุเลแล้วอันนี้ต้องมาหาจุดที่วางกล่องไว้อีกเหรอ ในป่า ซะด้วย นี่มันพอๆกับเล่นหวยเลยเนี่ยเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะถ้าเกิดเดินไปแล้วเจอกล่องนะตอนเนี้ย ไฟทอชมันไม่มีอะดิไอเกมวีนเนี่ยมันมีแต่ไฟฉายเลยคือคุณลองคิดดูนะถ้าเกิดคุณเป็นผู้เอาชีวิตรอดในตอนแรกๆอะโอ้โหคุณต้องทำยังไงเหรอครับเวลาอยู่ท่ามกลางความมืดใช่ฮะคุณต้องหาไฟแช็ก ในเมืองหรือถ้าเกิดอะไรก็แล้วแต่นะหาไฟแช็กเจอหรือไม่ขีดโง่ๆก็ได้คุณก็ไปจุดกับอะไรครับ แคมไฟหรือไม่ก็ง่ายที่สุดเลยนะก็คือทำคบเพลิงถือมือใช่เปล่าแต่ว่าไอตัวละครในเกมเนี่ยมันบอกผมทำเป็นแต่ไฟฉายเลย ใช่ครับมันลัดขั้นจากคบเพลิงไปไฟฉายเลยมึงไม่เริ่มจากคบเพลิงก่อนล่ะ โอ้ยพระเจ้ามืดแล้วฝนตกอีก เพราะซ้ำกำสัตว์
Day 2.
โอเคเช้าแล้ว ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้มันหลังปั๊มหรือเปล่า อ๋อนี่ไงปั๊มผมจำได้ว่าผมสร้างบ้านใกล้ๆนี่ไง นี่โต๊ะครับโอ้ยนึกว่า <laughs> จะหายซะแล้วอ่ะมันยังมีของในกล่องอ่ะฉันไม่ยอมหรอกนะถ้าเกิดมันจะหายไปทั้งคลังเนี่ย มาเอาของมาครับโดยเฉพาะไอ้บูปรินเวนตะไลเนี่ย มาเลยกระดาษโง่ๆครับมา3แผ่นเลยดูซิใช้ทำอะไรกรวกอ๋อเดี๋ยวใจเย็นพี่มันใช้แผ่นเดียวพอตอนแรกผมนึกว่ามันใช้1แผ่นต่อ1อันไงคือกูครับมาซะเหมือนจะสร้างประเทศใจเย็น <laughs> ดอกไปก่อนดอกไปก่อน มันใช้แผ่นเดียวนะเราก็ค้ามาซะเยอะเชียว มาฮะถึงเวลาก่อสร้างบ้านสักที ขอก่อนเลยไฟติดบ้านมีไหมเนี่ยขอดูก่อนนะ next page อันนี้มันทำแบบบานหน้าต่าง แล้ว พื้นนี่ไง นี่ไงพื้นบ้าน ผมจะวางไปตรงนี้แหละ ไม่มีไม้เหรอ น่าจะไม่มีไม้งั้นเดี๋ยวขอตัดไม้ก่อน โจะ นี่แล้วก็วางเฮ้ เย่บอย เย่เย่เย่ แล้วก็ทำชั้นสองได้ไหม ทำชั้นสองได้ นี่ เย็ดเข้ แล้วก็อันนี้เป็นบันไดทางขึ้น เป็นไงครับดูดีอ่ะ บ้านป้าแต่ไหนนะมีประตูหรือเปล่าเนี่ยประตูผมขอแบบบานหน้าต่างแปะเข้าไปเอ้ยนี่โอ้เปิดดูนกดูกา <laughs> บอกว่าซอมบี้มาแล้วก็ปิดหนีแล้วกันแล้วก็ค่อยจ้าอีตัวเองตอนรุ่งเช้า แล้วก็ประตู ตรงนี้เมะเข้าไป เยี่ยม ผมว่าบ้านเอาแบบใหญ่ๆไปเลยก็คงจะได้มั้ง นะคือไม้มันหาง่ายอยู่แล้ว นี่เนี่ย ใหญ่ๆไปเลย จะงกพื้นที่ไปไหนเนี่ยพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่ของเราแบบ 150% กูสร้างเสมือนจะอยู่กับชาวแก๊งแต่มันไม่ใช่นะผมสร้างไว้เผื่อวางกล่องเก็บของอะไรเงี้ยด้วย ใส่เผื่อไว้ด้วยนะครับว่าแต่มันโละ อ๋อต้องใช้ค้อนไงนี่ไงค้อน โละไงนะ ผมว่าไม่น่าใช่แบบนี้แน่ๆถ้ามึงโละโดยการต้องทุบจาก400ให้เหลือ0นี่ กูสร้างบ้านหลังใหม่ที่อื่นก็ได้นะเอาเข้าจริงมันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้สิครับเมื่อกี้กูเคาะหมดทุกอันที่กูวางผิดไว้เลยเหรอเหนื่อยไปเปล่า ขอดูหน่อยนะ มันบอกว่า repair ไม่ก็ทำลายไม่ก็อัปเกรด ได้ทั้งอัปเกรดโหมันต้องมีเลือกคำสั่งสิกด F ไม่ใช่ X C V H อ๋อกด H นี่ไงอัปเกรด repair แล้วก็ทำลาย แล้วก็เลข 4 มาขยายพื้นที่ต่อแล้วก็นี่เอามาวางเสาเพิ่ม ผมจะทำตรงกลางเนี่ยเป็นทางเข้าบ้านนะครับ ตรงกลางเป็นทางเข้าบ้านแต่ว่าแบบมีระดับหน่อยอะข้างๆก็โปะบานหน้าต่างปุ๊บแล้วก็ ตรงนี้ก็ประตูแปะเข้าไป นี่ประตูแล้วก็ เอ้ยต้องพูดว่าทางเข้าก่อนแล้วก็ประตู แล้วก็บานหน้าต่างไปไปมาเดี๋ยวนะมึงจะมืดอีกแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว ใจเย็นกูขอสร้างก่อนหรือว่าไปทุบหินก่อนดีวะ ทุบหินรอไว้ก่อนดีกว่า เกมวีนนี่มืดไวซะด้วยผมพูดเลย จะรีบไปไหนกลัวกูจะลุ่งไวเหรอฮะไม่ทันแล้ว นี่แน่ฟาร์มเก็บไว้ก่อนหิน <laughs> กูรอไว้ก่อนเลยแปะเข้าไปแล้วก็ใส่บานหน้าต่างให้ครบ จะได้ไม่หลอน เสร็จแล้วนะครับ นิดหน่อยนะยังเหลือหลังคานี่ไง ต้องวางโปะไว้อย่างนี้ อึดอัดว่ะ ผมไม่ชอบ ผมต้องทำให้มันสูงกว่านี้ก่อนแล้วก็ตรงนี้แปะประมาณนี้ครับเอ้ยมืดแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนกูขอจุดไฟก่อนนะทำแคมป์ก่อนแคมป์ไฟเราจะวางไว้ตรงกลางเลยแล้วกัน กลางบ้าน แล้วก็แบ่งมาสักครึ่งนะ ขอมาครึ่งของครึ่งเลยแล้วกันทำเชื้อฟืนหน่อย แล้วก็ burn ดูดิครับความแตกต่าง ปิดกับเปิดอะ ช่วยได้เยอะ ไฟ <laughs> ช่วยได้เยอะแต่ถ้าเราจุดกลางป่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้สว่างมากเท่าไหร่เลยนะ แต่ว่าพอจุดในบ้านผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันจะ ทำให้มันสว่างมากขึ้นแปลกๆยังไงอย่างนั้นนะ อันนี้ผมคิดเองหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เตียง ทำเตียงสิวะจะทำไฟทำไมอุ๊ยต้องการโต๊ะครับ <laughs> บอกว่าไฟคงไม่มอดก่อนใช่ไหมโต๊ะครับ เอาละครับและนี่คือการตามหาโต๊ะครับที่อยู่ใกล้ๆบ้านที่ห่างกันเพียงประมาณ4 เมตรนี่ <laughs> เฮ้ย แล้วก็ครับเตียง ขอก่อนเลย เสร็จแล้วก็วิ่งกลับบ้านไปรอเตียงเสร็จนอน ฉันจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับตอนกลางคืนอ้าว ฟืนหมด มันก็ไวเหลือเกินใส่ไปเลยเดี๋ยวเขาไปตัดเพิ่ม เบิร์น เราจะนอนก่อนไม่ไหวแล้ววันเฮงซวย <laughs> สมมติว่ากลางคืนเฮงซวย นี่ไงเราวางเตียงนอนได้นะ เตียงจุ๋มจิ๋มน่ารักเชียแล้วก็ set respawn ด้วย อ้าว มันไม่ได้นอน <laughs> มันบอก แกก็ต้องอยู่ท่ามกลางความมืดอยู่ดีเตียงมันแค่เซตตอนมึงตายมึงจะให้กูอยู่กลางคืนอย่างนี้ไม่ได้ บายอย่างน้อยกูขอไฟท็อตติดบ้านเถอะ <laughs> แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันไม่มี เว้ยเอ้ย เกมเล่นกูจนถึงนาทีสุดท้ายเลยใช่ไหมเนี่ย มันไม่มีไฟติดบ้านให้ครับอ่ะนี่มันอะไรวะมีเตียงแต่นอนไม่ได้แล้วที่สำคัญคือไม่มีไฟท็อตให้จุดแล้วแบบว่ามันควรจะมีนะเพราะว่าไอ้เกมนี้คือมันมืดไวแล้วเราก็ต้องค้นหาของใช่ป่ะมันต้องคราฟไฟท็อตได้สิวะแล้วนี่อะไร
Day 3.
รู้สึกบ่นจนเจ็บคอสร้างบ้านต่อดีกว่านี่แหละบ้านที่ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงมันต้องสูงสูงแบบนี้หน่อย ดูแล้วมันไม่อึดอัดคือถ้าเกิดเราวางติดหลังคาแบบนี้เลยเนี่ยดูเดี๋ยวมัน ดูอึดอัดเนาะแต่ว่าถ้าเราติดแบบนี้เนี่ยมันดูเหงา <laughs> มันดูอ้างว้างชิบหายเลยแบบอะไรวะเนี่ย ทำไมกูต้องมาสร้างบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้สูงขนาดนี้แต่อยู่คนเดียว <laughs> เสร็จบ้านเป็นไง ดูดีไปเลยใช่ป่ะตรงนี้เหลือไปทำไมเนี่ย เรียบร้อยครับบ้านเรา เป็นบ้านที่แบบว่า จำเป็น แต่เหมือนจะสร้างเกินจำเป็นไปด้วย <laughs> สร้างเกินจำเป็นไปเยอะเลยแล้วก็เดี๋ยวเราครับโต๊ะครับเอาไปไว้ในบ้านดีกว่านะไอ้โต๊ะครับนี่มันยกไปไม่ได้ด้วยแม่อยู่ใกล้ๆบ้านแท้ๆบอกโอ้ไม่ครับใหม่เถอะพี่ อันนี้บันไดลืมทำบันไดด้วยนี่ว่านี่ครับโต๊ะครับแล้วก็กล่องก็ต้องใช้โต๊ะครับงั้นเราก็ไปครับกล่องที่โต๊ะครับตรงนู้น2กล่อง3 3ไม่ได้ของหมด โต๊ะครับวางตรงไหนดีตรงนี้ละกันเหมือนเป็นห้องอุปกรณ์ในการครับ ส่วนด้านล่างตรงเนี้ยที่เก็บของ แยกไปเลย ตรงนี้ดีกว่า ตรงกลางตรงกลาง ป๊าบเฮ้ตรงนี้เปิดหน้าต่างหน่อย รับลม ระบายอากาศ <laughs> ระบายอากาศหน่อย ส่วนกล่องเนี่ยเราจะวางผมว่าวางใกล้ๆไว้โต๊ะครับ ซะบ้างก็ดีนะเอาไว้ตอนที่เวลาเรามีของที่จะคราฟอะก็หยิบของใกล้ๆเนี่ยเอามาคราฟเลย กด R หมุนไม่ได้เนี่ยอ๋อหมุนได้ นี่ มันวางให้มันตรงเนี่ยมัน ต้องวางเฉียงข้างจริงเนี่ย ทุเรศทุรังไปหน่อยนะไอ้เอ้ย นี่มันหมุนแบบอย่างนี้เลยมันจะไม่ค่อยๆหมุนน่ะ ไอ้กูต้องวาง <laughs> โอ้ยแล้วขัดตาขัดใจเหลือหลายแต่ไม่เป็นไร แล้วก็ขนย้ายของ เอาไปไว้ในบ้าน แล้วคราวนี้เราก็มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะครับมีบ้านที่พอ <laughs> ที่มีของพร้อม เก็บประมาณนี้ใส่ลิงก์ก็เอาไปด้วยเลยละกันแล้วเดี๋ยวผมว่าเราจะไปหาของที่อื่นบ้างดีกว่านะเพราะว่าที่เมืองนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าของมันเกิดเฉพาะพื้นที่หรือเปล่า นะ แต่ว่าลองไปหาที่อื่นดูบ้างครับผมจะวิ่งขึ้นบนนี้ไปนะข้ามไอ้ภูเขาลูกนั้นไปอ่ะ อาจจะมีเมืองใหม่ก็ได้เดี๋ยวลองไปวิ่งดูก่อน เพราะว่าไอ้เกมนี้ผมบอกว่าแมปมัน คือมันพยายามทำให้เหมือนกับ DayZ อ่ะนะ อย่างเช่นไอ้เมืองตรงนี้เนี่ยผมพอจะมองออกคร่าวๆว่าเป็นเมืองเชอร์โนบิลนะครับหรือไม่ก็อิเล็กโทรนะใช่ผมว่านะคล้ายๆเลยคล้ายๆเพราะมันมีเครนตรงนั้นด้วยผมว่ามันอาจจะทำให้คล้ายๆไงเพราะงั้นผมเลยคิดว่า map ในเกมนี้มันต้องกว้างแน่ๆเลยแล้วก็อาจจะมีหลายเมืองใช่เป้าหมายคือหาไฟฉายโง่ๆผมว่ามันไม่ใช่แค่คล้ายแล้ว ผมว่ามันคือ map DayZ เลยเนี่ยแบบเป็น mod อยู่อะที่ยังเป็นตัว mod อยู่ผมจำได้ผมเล่นแบบ mod เนี่ยจนผมจำได้เลยนะว่าผมมาดักซุ่มยิงคนตรงไหนตรงเนี้ยผมจะชอบมาดักซุ่มยิงคนอยู่บนเขาตรงเนี้ยก็คือส่องไปในเมืองอะผมจำได้แม่นเลยผมว่าไอ้เกมเนี่ยมันลอก map มาทั้งดุ้นเลยมั้งเนี่ยจากเกม DayZ อะคือไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเนินเขาแบบนี้เลยครับค่อยๆขึ้นไปอะแล้วผมก็มักจะชอบมานั่งหมอบอยู่แถวๆเนี้ยแล้วก็ส่องเข้าไปในเมืองอะเพื่อซุ่มยิงคน เอ้า คือมันเหมือนเกินไปจนแบบเอ๊ะ รู้สึกพื้นที่คุ้นๆอย่างวะเนี่ยผมว่าใช่เนี่ยเผลอๆใช่ครับผมเล่น DayZ Mod นะ mod นะไม่ใช่ตัว Stand Alone นะครับตัว mod นะตัว mod นี่ผมเล่นจนผมบอกเลยว่าผมปลุกบรรลุในแผนที่เกมแล้วใน map เกมเลย โอ้โห แต่ก็ดู map ดิฮะเชี่ย โอ้พระเจ้า ไม่มีรถให้ขับหน่อยเหรอ มึงมีจักรยานให้กูปั่นก็ได้ เชี่ยอย่างกว้างเลย อะไรอะ เย้ย ตรงนี้น่าจะเป็นหอบังคับการอะไรสักอย่างครับ เราจะแคมป์ตรงนี้ก็แล้วกันแคมป์ข้างหน้ามันนี่แหละนะพอดีผมไม่อยากที่จะเข้าไปไม่แน่อาจจะมีซอมบี้มองไม่เห็นนี่โดนลุมแทะลุมถึงเนี่ยนะ อร่อยเหาะ ไม่มีหินเลยเหรอออกมาก็ลืมฟาร์มหินมันตรงนี้ก้อนหินเปล่า ใช่ก้อนหินไหม ผมว่าใช่ ใช่แน่ๆเลย ใช่ก้อนหินแน่ ก้อนหินโอ้ what the fuck หลุมดักควาย <laughs> กูอยู่หลุมดักควาย ช่วยด้วยฉันต้องรอให้คนมาช่วยเหลือ เพื่อที่จะได้เขาดึงฉันขึ้นไปในหลุมนี่ หรือไม่ก็รอจนเช้าก็พอ
Day 4.
7 นาฬิกา หมดชีวิต ไอ้เชี่ยเอ้ยเลยหลุมแค่นี้มึงขึ้นไปไม่ได้ มึงเกรงใจกระเป๋ากับหมวกที่มึงใส่หน่อยสิ ทหารเฮ้ย คลานขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปได้สิวะ ว้าย แค่นี้มึงขึ้นไม่ได้เอ้ยมันขึ้นไม่ได้ โอ้โหอย่างกลวกแล้ว ใช่ฮะมีทางเดียวก็คือโหลด save ใหม่ ก็ยังดีนะที่ยังอยู่ที่บ้าน โอเค ไม่ไกลมากด้วยวิ่งบนเขาได้แหละมันมีซุ้มอยู่วิ่งไปดูอีกทีสิ จ้าเอพื้นที่อะไรวะเฮ้ย มันเหมือน เฮ้ยแคมป์โจรหรือเปล่า ไม่แน่เนี่ย ไม่แน่อาจเจอแคมป์โจรหรือเปล่าเนี่ยมันคือสภาพมันเหมือน เอามาต่อกันแน่กระสุนพามากี่นัดวะเนี่ย เหมือนจะพามาไม่เยอะด้วย พี่ มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าเฮ้ยมีรถด้วยกูขอได้ไหมรถเนี่ย ขอขับนะงั้นขับได้เปล่า ขับไม่ได้ <laughs> ถ้าขับได้นะบอกเลยไม่ต้องเดินแล้ว แต่มีเจ้าของปะเนี่ย แคมป์นี้มันเป็นแคมป์เปล่าๆอะครับมันเหมือนไม่มีเจ้าของ รถแม่งก็ทิ้งเอาไว้แล้วแม่งกูขับไม่ได้ นะมันไม่มีใครเอา รถคันนี้ นายจะเป็นคนดีเลยแบบโอ้ไม่ได้นะแล้วเอาของคนอื่นไม่ได้นะแหม มีแคมป์ไฟฟรีด้วยวะนี่ไง เดี๋ยวขอเดินชมรอบๆหน่อยละกันนะไม่แน่อาจจะมีอะไรของแอบอะไรเงี้ยไอเกมนี้มันชอบมีของแอบอยู่ด้วยตามซอกตามหลืบอะไรเงี้ย ว่าแต่บ้านนี้มันเทคโอเวอร์ไม่ได้เนี่ยแบบ ปล้น <laughs> ไม่สิปล้นไม่ได้แต่พูดว่ามันไม่มีเจ้าของ เจ้าของไปไหนก็ไม่รู้มีส้วมหลุมด้วยโอ้โห นั่งขี้แล้วส้วมทำไว้ข้างนอกอันนี้นี่เสียวตูดเลยนะถ้าเกิดซอมบี้มานี่ ร่างคลี่อยู่ แต่ว่า มันเข้าไปไม่ได้ เข้าไปไม่ได้อะมันบอกให้เข้าทางนี้ ยิงแม่งเลย เข้าไปไม่ได้ โว้ ไม่เฟี้ยวเงาะเบย ไม่มีของด้วยจากที่ดูมาเสียดายรถนะครับดูดิสภาพ แป๊บนึงนะกด V กดขึ้นไปนั่งไม่ได้ ขึ้นไปนั่งไม่ได้ โอ้ เสียดายจุงเบยฉากแม่งไปแล้วน่าจะเป็นพื้นที่ background เฉยๆมั้งประกอบฉาก แต่ว่าประกอบฉากทั้งทีมันน่าจะ drop ของมาบ้างอะเนอะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นเมืองนะครับนี่ไง นู่นน่ะเมืองใหญ่ตรงนี้ก็เป็นเครน แต่ว่ายังมีไปฝั่งนู้นได้อีกไม่ก็บนเขานู้นอีกด้วย สุดลูกหูลูกตาไปเลย แล้วก็คุณผู้ชมครับ จากที่เราเล่นมาสักพักเนี่ยผมรู้สึกว่าซอมบี้นี่ มันจำเป็นเหรอ ไอเกมเนี่ยซอมบี้มันจำเป็นเหรอ เพราะว่ามันมีน้อยมากๆเลยนะถ้าเกิด มันไม่เกิดในเมืองเนี่ยผมก็คิดว่าเรามาตั้งแคมป์ปิกนิกนะเนี่ย พูดจริง คือซอมบี้มันน้อยมากๆ ถ้ามัน ไม่เกิดในเมืองโอ้ยมืดอีกแล้ว เอ้ยโอเค แล้วก็จุดไฟ แสงสว่างเดียวที่เรามี โอเคงั้นก็สลับเกม Another Try นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ